Ride the rough seas.
ฟอนให้ เวล6ยังไม่6เวล5
Sails high.
เวล6เอามันยากเนี่ยด็อกเตอร์
Steady she goes.
หรือเอา โอ้มันมีรูนเฮดว่ะ
Sails high.
เฮียนั่นไงอุ้ย โหดจังไง
Follow the tide.
เฮ้ย เฮ้ย
Sails high.
คิดถึงรันเกมจ้า เฮ้ยสวย
Follow the tide.
เอาละครับจังหวะนี้ยังไงเอวิ่งเอ คอปั่นสวย
Seas.
ทำไมปั่นนะคือเราแตก
Either you fight me or the bar.
แต่ยังไงก็ปั่นอยู่แล้ว
Up to you.
เล่นของอะไรครับ
Follow the tide.
ของฮอนครับผม <laughs> ไม่ได้กวนตีนนะไอ้เหี้ย ก็ของฮอนเนี่ย
Steady she goes.
มันไม่มีของอะไรอ่ะมันไม่มีค่ายอ่ะ เขาเปิดให้เล่นเฉยๆอ่ะ
Sails high. Follow the tide.
ศัตรูหายไป
เอาไม่เอา
Ride the rough seas.
ตอนเย็นครับมัน
Which way already?
เซิร์ฟมันล่มเซิร์ฟมันล่มพักใหญ่เลย ล่มนานอะ
Ride the rough seas.
ล่มวันหนึ่งอะเพิ่ง เล่นได้
This is the worst day of your short life. Follow the tide.
ลากมา <laughs>
Which way already?
มันทำอะไรวะมันเหมือนจะปักวอร์ดหรือมันจะ ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
Ride the rough seas. Sails high.
เราไปโฮกันดีกว่า
Don't waste my time.
ใครเก็บมานี่ เออ ไอไม่ได้อะ
Follow the tide. This is the worst day of your short life. Which way already?
มา
Sails high.
นี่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 ว่าจะไม่แต่ก็สักหน่อยละกัน เฮ้ยเราได้คิว2 แล้วเนี่ย
ศัตรูหายไป
Steady she goes. This better be worth my while.
ดูกัญชาดูอะไร สด
Follow the tide.
แบ่งมาหน่อย แบ่งอะไร เฮ้ย ลืมแตกคีย์ไปโถเอ้ยมาได้อ่านแชท
Way already.
เวนกรัม
Don't waste my time.
ลูน มันลงล่างแล้ววะเนี่ย
I'm enjoying this. That's a bad sight for you. Ride the rough seas.
ฟาร์ม wave เดียวอ่ะมันฟาร์มช้านะครับ
Which way already?
โหลดที่ไหนเอานี่ไงที่ปักหมุดนี่ไง มีขึ้นเหรอปักหมุดไม่ขึ้นนะ
Follow the tide.
ปักหมุดขึ้นไหม
Ride the rough seas.
Follow the tide.
แบกที ตอนนี้น่าจะเลิกก่อนวันหลัง
Already.
เอา เฮ้ยโอ้ damage สับเราอยู่ที่เท่าไหร่วะ300ซิงเกิล300ซิงเกิลขอหนึ่งปั่น
Wondering how he ended up in
300ซิงเกิลเรียบร้อย ไอ้น้อง77ว่ะ
ศัตรูหายไป
เออ ซื้อกัดไม้สักหนึ่งอัน
Ride the rough seas.
เอากระทาฟ้าที่แรกก็บอกว่า
Which way already?
คนเล่นเยอะไหม คนเล่นประมาณ1,000 กว่าแต่ว่ารอห้องไม่นาน ไม่เกินนาทีอะ
Ride the rough seas. Which way already?
เอ้ย อันนี้ เอาปั่นตายนะอุ้ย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 
Steady she goes.
เฮียมันคือด็อกเตอร์ว่ะมันคือด็อกเตอร์ว่ะ จูเขาเรียกจูกจูกอะจูกอะอันนี้ ไอเบเฮียบังไอ้เฮีย
Steady she goes.
ส่งมาดีแต่ว่าทีมเราไม่ดี7-9ทรงเราดีแต่ทรงเพื่อนไม่ดี ตาไหนเราเล่นไม่ดีเพื่อนเราดี ฟาร์มให้ได้บิงนี่หว่าปะ เลยมานอโจทย์เก่า ทันไปดิเดือนเต็ม43เดี๋ยวรอ ก่อนรอ ให้ฉันรออ้าวชิปหายไปเปิดเผยตัวตนอีก ให้ฉันรอ แล้วได้อะไร
Already.
<laughs> เบฮีมาแล้วเบฮี เบฮีร่างแรด้วย
Steady she goes.
มันบอดแล้วมั้ง
Follow the tide.
ไปกลางแล้วมั้ง ไปแล้ว
Ride the rough seas.
เอาป้อมไหม
Steady she goes. Which way already?
ลืมแซกแตกก่อน
I'm enjoying this. That's a bad sign for you.
มีแบบ จับเจอบอทไม่มีบอทบ้าหรือ เกม MOBA ที่ไหนให้เล่นกับบอท
Steady she goes.
เกม MOBA ที่ไหนฮะจะเจอบอทอ่ะ ก็มีอยู่เกมเดียวนี่แหละ
Follow the tide.
<laughs> เกมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ที่ให้คนไปเจอกับบอทกดแหลงเจอบอทก็มีอยู่เกมเดียว ไม่รู้ จะให้เจอไปเพื่ออะไร สวย ต่
เข้าปะทะตรงนี้
อได้ต่อได้
Ride the rough seas.
เรามาเยอะ เฮียเอ้ย ไปไม่ถึงว่ะเพื่อน ตีบอมไป
Steady she goes.
RO <laughs> เกมที่ขึ้นจนด้วยคำว่า R ลงท้ายด้วยคำว่า V อ่ะที่ มีอยู่เกมเดียวไอ้สัตว์เล่นแรงเจอบอท จะบ้าเลยคนกดแรงนี่เราอยากเจอกับคน ถ้าอยากเล่นกับบอทก็ไปเล่นกับบอทละดิ เล่นกับคนพายเจอบอท จึ้งนี่เลือด20ซับเลย คิดถึงทันเดอร์ทันเดอร์ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้ว ตอนนี้เราน่าจะอิ่มว่ะดูทรง ไอ้ที่ตายหนึ่งตัวนี่เราก็ฆ่าตัวตายด้วยไม่ใช่วะ โดนคีบฆ่าตายอ่ะ
This is the worst day of your short life.
อะไรบิงอ่ะอีก30
Follow the tide.
โจมตี
โจมตี วันนี้ไม่มีด่าไม่มีเดือดไม่มีทะเลาะกันแล้ววะวันนี้
Either you fight me or the mob. Up to you.
ได้ละ PK
Sails high.
สับห้าหัวทีนึง
Which way already?
เฮ้ยช่วยแล้ว
Sails high.
ช่วยไม่ทันว่ะเพื่อน
Okay, you guys, you ready to rock?
รุนบนไม่มี
Steady she goes.
เอาสะท้อนก่อนดีกว่าปะ
Which way already?
เดี๋ยวกระทาฟ้าเลย เฮ้ยโอ้โหเอาเร็วสโมกเออสวยสวยดิสวยอุ้ยสับว่าวไอ้เหี้ย ว่าวไปหนึ่งดอกว่าวไปหนึ่งดอก ปั่นปั่นหน่อยเออบึ้มบ้ามสวย แหมคนเราก็มีกันบ้างนะช่วงนี้มันก็หน้าฝนนี่ทุกคน ก็ต้องเป็นธรรมดา เล่นได้เล่นได้แล้ว มันเพิ่งเล่นได้
Ride the rough seas.
ใครไอ้แมน กระทาฟ้ามาเลยดีกว่า ของไว
ระวัง
Which way already? Sails high. Ride the rough seas.
เราวามาแล้วหรือเปล่าวะ น่าจะตีคูดาว
Which way already?
8 วิ คลิปล่างดันแตกอะ ได้ไหม
นี่บอกตรงๆไม่ใช่ทางของที่นี่เด็กๆไปน้อง
ไม่มีอะไรใช่ไหม น่าเอาสะท้อนก่อนเนี่ยความจริง
Sails high.
ที่โพสต์ปักหมดเลยจ้า
Follow the tide.
Ride the rough seas.
ลูนวอล์กอะ
ระวัง
Which way already?
ไปแล้ว แต่คอยวาร์ปเติมบนแล้วกัน ดันคลิปล่างกัน
Ride the rough seas. This is the worst day of your short life.
<laughs> ไอ้นกตัว นี้ยืนคนเดียว
Follow the tide.
โอ้ไม่ปั่นเลยเลยวะ
Ride the rough seas.
คีไม่ตีมั้ง
Follow the tide.
One of your structures is under attack.
เดี๋ยวว่าไป
Sails high.
เวฟหนึ่งเวฟหนึ่งหรือลอยเลย หรือเนียนเลยเพื่อนไหวอยู่มั้ง โอ้เพื่อนไหวอยู่เนียนโกะไปเลย เนียนล่างเลยเนียนล่างเลย
Sails high.
เข้าปะทะตรงนี้
ไม่ใช่ด็อกเตอร์มารูดเราเอาเรา ทองมาได้ที่ เร็วหน่อย ปั่นที่หนึ่ง จอ เกือบแตก กลับบ้านก่อน สามารถดีนายได้ ได้ละ
Steady she goes.
ยิมบอลตอนนี้
Ride the rough seas.
เอาบนไหม
It's way already. Sails high.
เบ
Follow the tide.
บึมบัม เฮ้ยเอ้ยคอสองเอาเบเออ ปานน้อยปานน้อยปานน้อยเอ้ยไม่ปั่นเลยไปทีได้คิวเลยนะ
Don't waste my time.
แรงครับผม
Ride the rough seas.
ความบนดีกว่า จะแตกแล้วเนี่ยทีเดียว ดักให้ โซอีก โซซิด
Steady she goes.
โซซิดโซติด
Ride the rough seas. Which way already?
นี่ ได้ทาฟ้าแล้วไปนิดนึงนิดนึงฟันเดียวฟันเดียว
Sails high.
สับอย่างเดียว สาม
Steady she goes.
จัดไปสับห้าหัว
Regeneration.
ไม่ปริงไม่ปริงเฮ้ยปิงว่ะ ปิงร้อยกว่าว่ะปกติไม่ค่อยปิงนะเนี่ย แต่ว่าร้อยปิงร้อยกว่าก็เท่ากับ 0.1 วิอ่ะ 0.1 วินาที
ระวัง
1 ใน 10ของวินาทีอ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn.
ก็ เหมือนกระพริบตาหนึ่งอะเผลอๆเรากระพริบยังไม่เสร็จเลยมันก็ผ่านไปแล้ว ถ้าไม่เกิน200อ่ะพอได้อยู่200นี่แย่แล้วแย่แล้วนะ300นี่เล่นไม่ได้แล้วถ้าเกิน300อ่ะ
Steady she goes.
200ก็แย่แต่ว่า พอเล่นได้ถ้าไม่เกิน200ถ้าต่ำกว่า100นี่คือโอเคแล้ว
Ride the rough seas.
happy
Sails high.
แต่อันนี้อยู่160ก็รับได้ไม่แย่มาก
Follow the tide.
ทาฟ้ากำลังมาส่งเลยจอ
We should team
น่า รอทาฟ้ามาส่ง
This is the worst day of your short.
ไปบ้านก่อน เอ้ยด็อกเตอร์ <laughs> ได้อยู่นะ เวลเราช้าเนี่ยเวล 14
Steady she goes. Ride the rough seas.
คนในเกมไทยหรือรวมดิรวม คนไทยเยอะ ถ้าเราเล่นเซิร์ฟ SEA คนไทยอย่างนั้นเนี่ยลองพิมพ์ดิ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เด็กไปน้อง
มีแรงแล้วแรง CM NM มีหมด
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อุ้ยตาย
โอ้ ไม่รู้จัก
เตับกรีงลูก
ตบกูยังลูก
เฮ้ยเราสโตกไว้นี่มาตรงนี้โอ้ยเฮียเป็นคลิป2ตัวนี้
Follow the tide. Let's see if you're more of a handful than that octopus I fought earlier.
ต่อไปที่พกกัน
Steady she goes.
พาลา มาช่วยแล้ว
Ride the rough seas.
ตาย
It's way already.
โซมา รอเพื่อนได้แล้วมั้งเรารอไปที่พกก่อนมั้ง
Steady she goes.
เฮ้ยนี่คีบใครวะเนี่ย
Sails high.
ไม่พูดใหม่เขาไม่พูดอะดิ
Follow the tide. Sails high. Follow the tide.
นี่ วิววิ
Sails high.
ว เอาสะท้อนดีกว่าเฮ้ย เยเดอร์ช่วยแล้ว มอง อุ้ยมานาไม่พอทราบเอาแต่ว่าได้คิวอยู่ เอาไอคอนดีกว่าจังหวะนี้
Ride the rough seas.
ไอคอนต้องมาละมานาไม่พอ ไม่พอสับห้า
Either you fight me or the maw. Up to you.
เอ้ยในฮาวโอ้ยเอ้ยมันบล็อกนี่หว่า มันอาจจะไม่สันทัดในการตีบ้าน
Hellborn Tower.
ตึงไหมก็ตึงดิไม่มีผู้เล่นใหม่หรอกมีแต่ผู้เล่นหน้าเก่า แบบ
Ride the rough seas.
สุ่มอะ 50-50อะอาจจะเจอเก่งบ้างอ่อนบ้างแบบ
Sails high.
ปะปลายปะปลายแบบปะปนกันไป
Follow the tide.
เพราะว่าแรงมันยังไม่ได้เสถียรไม่ได้เป็นแรงมันไม่เสถียรคนมันยังไม่ได้เล่นแรงกัน แบบ ประจำประจำอะ สัก2 เดือนอะไรเงี้ยคนก็อาจจะแบบแรงเข้าที่แล้ว แต่ก็ยังว่านะมันคือฮอนอะ คือสมัครใหม่ก็ลงแรงได้ แรงฮอนไม่ค่อยเสถียร คือบ่งบอกอะไรมากไม่ค่อยได้ อีก5ตัวอิ่มปะ
Steady she goes.
5ตัว เว้ย
It's way already.
อิ่มครั้งแรกในรอบ8ปีเฮ้ยไม่ใช่ เปิดแล้ว
Follow the tide.
โอ้ยคีบบนเยอะว่ะแต่ว่าเดี๋ยวว่าไป
Sails high.
โอ้เยอะมากเลยบิงไปเลยวิ่งไปเลย
Let's see if you're more of a handful than that octopus I fought earlier.
โอ้ยแตก อย่าไปออเพื่อนละ
One of your structures is under attack.
Ride the rough seas.
โคเด็ก ถ้าสมมติว่ากระทาฟ้าแล้วสับปุ๊บ skill reset ด้วยนะมันเลย
It's way already.
สับชีสับชีนอะไรเงี้ยน่าจะมันน่าดู
Sails high.
มาแล้ว ทำอะไรวะตีคองอ่ะ
Follow the tide.
แอบอ่ะแอบสแวักแก๊ก โดนแล้ว
Sails high. Steady she goes.
ด็อกเตอร์ เฮ้ย
Follow the tide.
เย้ ด็อกเตอร์อุ้ยตาย
Ride the rough seas.
เฮ้ยไม่อยากตายไม่อยากตายอย่าบัง เอ้ย เอ้ยไม่อยากตายจะอิ่มจะอิ่ม เอ้ย เอ้ยเอ้ย
Steady she
ลาก่อนไอ้น้อง จึงโอ้ ฉลามกำลังบุกเลยว่ะเอ้า โอ้แม่งเอ้ยอีก5ตัว รีบคอนจังง่าโอ้โห อิ่มก็ไม่ได้อิ่ม